นี่ฮาวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราชีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราชีก็มีคำศัพท์เรื่องใหม่บทใหม่มาบอกเด็กๆค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องวันขึ้นปีใหม่ค่ะ คำศัพท์วันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็มีมากมายหลายคำเลยค่ะ แล้วก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเทศกาลขึ้นปีใหม่อีกด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเราชีเอาคำศัพท์คำว่าอะไรมาบอกเด็กๆบ้างนะคะ เราไปดูคำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าเทศกาลปีใหม่ค่ะ เทศกาลปีใหม่นะคะ พูดเป็นภาษาจีนว่า 元旦节元旦节元旦节 เทศกาลปีใหม่ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนจีนเหมือนกันค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนนะคะ พูดว่าชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ย เทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือวันสงกรานต์นะคะ เป็นเทศกาลปีใหม่ของคนไทยเรานั่นเองค่ะ วันสงกรานต์นะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า 宋干节宋干节宋干节 วันสงกรานต์ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า 圣诞节圣诞节圣诞节 เทศกาลคริสต์มาสค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าพลุค่ะ พลุในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 烟火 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 พลุค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือของขวัญค่ะ ของขวัญในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า หลี่อู้ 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 ของขวัญค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าเค้าดาวค่ะ เค้าดาวนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า 跨年跨年跨年 เค้าดาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เราชีเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้นะคะ เราชีก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับเทศกาลวันปีใหม่ด้วยนะคะ ชินเหนียนควายเลอร์ค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน